ดูนะผมไปแล้วนะ โอ้ตามมาแล้วเนาะ โอ้โอ้โอ้ อ๋อรถเครนเขาจะเลี้ยวนะฮะ <laughs> นี่เหรอ เจ๋วเจ๋ว นิสัยดีนะครับเขารู้เขาอ่านสถานการณ์ออกว่าผมจ้องไปจนมุมกับรถยนต์เมื่อกี้นะครับเขาก็เลย ชะลอให้ผมขึ้นมานะครับโอ้ โอ้ย เห็นวิวด้านหลังไหมในกระจกเห็นไหม สวยเนาะ ลานะฮะ เพียบเลย ให้รถทางขวาไปก่อนนะครับนี่ป้ายบอกว่าให้ทางนะครับถ้ามีรถ มาอยู่เลนซ้ายเงี้ยเราต้องจอดให้เขาไปก่อนนะครับเพราะป้ายกำกับไว้แล้วว่าให้ทางนะครับ ต้องให้รถทางขวาไปก่อนนะครับ ถ้าเราวิ่งมาจากวงแหวนรอบสองเห็นไหมเราจะต้องลงไปข้างล่างนั้นนะครับนั่นน่ะโอ้ยมีรถคันนั้นไงรถผู้บดคันสีเขียวๆ <coughs> มาโน่นละ เข้ามาจากสายสองนะฮะ โอ้โอ้โอ้ อ๋อรถเครนเขาจะเลี้ยวนะฮะ ค่อยๆไปนะครับ แล้วอุ้ย ไอ้นี่จะเลี้ยวอีกแล้ว เลนขวาไม่ค่อยอยากอยู่นะเพราะว่ามันชอบมีรถเลี้ยวยูเทิร์นนะนั่นไง น่ะเห็นไหม มันดูเหมือนจะโล่งนะ แต่มันจะมีรถยูเทิร์นแบบเนี้ย ซึ่งเราจะได้เบรกนะครับ ถ้าเรามาเนี่ยถ้าเขาพ้นไปแล้วก็โอเคนะครับ ไปรถข้างหลังแซงไปเลย <coughs> อยู่เลนซ้ายก็เจอพวกที่ออกเงี้ย นั่นข้ามไปโน่นแล้วโน่นเอาไปโน่นละ ว่าไงหกล้อจะออกซ้ายไหมเพื่อน หรือว่าข้างหน้าไม่มีรถเลี้ยวตรงนี้เลือกให้ดีนะอย่างที่เคยบอกไปในคลิปอ๋อหกล้อคันนี้เขาจะเลี้ยวพอดีเลย อย่างที่เคยบอกไปในคลิปก่อนนะครับก่อนหน้านี้นะครับคือต้องเลือกเลนให้ดีนะเพราะว่ามันตรงก่อน เขียก่อนเลี้ยวนะครับ ถ้าเราจะตรงแล้วเราดันไปอยู่เลนขวานี่ จบเลยนะครับน่ะ <laughs> วันนี้รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มันเป็นช่วงโควิดด้วยนะใครก็ไม่ค่อยอยากจะออกบ้าน รถโล่งๆก็ดีนะครับปกติรถมันเยอะวุ่นวายนะแถวๆแม่ริมเนี่ยสุดยอด <coughs> แล้วดูไอ้นี่ดิมันจะเลี้ยวไหนเนี่ย เปิดไฟเลี้ยวตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว คนนี้เขาดีจะดีมากเลยนะครับเนี่ยเขาให้ออกนะครับ แจ๋วแจ๋ว นิสัยดีนะครับเขารู้เขาอ่านสถานการณ์ออกว่าผมจ้องไปจนมุมกับรถยนต์เมื่อกี้นะเขาก็เลย ชะลอให้ผมขึ้นมานะครับโอ้ดีนี่แหละคนที่ขับรถแล้วอ่านเกมไกลๆนะครับ อ่านเกมเผื่อเพื่อนร่วมทางนะครับเยี่ยมมากเลยแบบนี้ <coughs> เราต้องอ่านเกมเผื่อรถคันที่อยู่ด้านข้างนะครับ เกิดเราแซงไปแล้วขึ้นไม่ได้เขาได้เบรกแบบโอ้ยหัวทิ่มหัวตำ แต่เนี่ยคันเนี้ยเขาเบรกให้นะครับ เขารู้ว่าผมต้องไปจนมุมรถยนต์เมื่อกี้นะครับโอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อ่านเกม ให้เพื่อนร่วมทางแบบนี้สุดยอด น่าชื่นชมนะฮะ มีน้ำใจให้กันนั่นแหละ respect โอ้ย ฟังเสียงไม่ค่อยดีเลยเว้ย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะผมลุยโคลนเมื่อเช้าหรือว่าเบรกใกล้จะหมดนะฮะ แต่ถ้าเบรกใกล้จะหมดมันจะต้องเตือน ตรงหน้าจอนะครับ warning เนี่ยไหนดูดิมีอะไรบ้าง warning มีแค่ระดับน้ำปัดน้ำฝนกับ ABS ตัวลูกไม่มีนะครับไม่มีอะไรเตือนนี่หว่าสงสัยน่าจะเป็นดินทราย เข้าไปยัดตรงจานเบรกนะครับ โอ้โอ้ นี่เห็นไหมเห็นไหมต้องระวังรถที่จะยูเทิร์นนะ พ่อไม่ทันแล้วมั้งพ่อจนมุมละพ่อจนมุมละ จนมุมละโอ้ยพ่อ ผมก็เปิดไฟเลี้ยวไว้ตั้งนานนะเมื่อกี้นะพ่อนะ พ่อจนมุมรถเก๋งนะฮะ ไฟเลี้ยวไม่เปิดเนี่ยดูดิโอ้โหไฟเลี้ยวมันเปิดยากเลยเพื่อน หรือมึงไฟเลี้ยวมึงไม่ออกหรือมึงไม่เปิด ถ้าเขาจะไม่เปิดไฟเลี้ยว เขาก็ไม่เปิดไฟเลี้ยวนะ โอ้ God เห็นกันไหม นี่พวกมึงเห็นกันไหมเพื่อน FC เห็นกันเปล่าเมื่อกี้ เฮ้ย ผมไม่ได้เหลียวมองนะผมแค่มองกระจกหลังแล้วมันไป พอดีกันจังหวะโถเอ้ย คิดอะไรมากนะพวกมึงอะโถ <laughs> มาโน่นแล้วท่านพ่อ <laughs> เอ้ย ดูโปรเฟียคันนี้สิไม่ใช่โปรเฟียสิ วิกเตอร์นะสวยจัดเลยคันนี้ โอ้โหรถสวย เดี๋ยวฮีโน่คันนี้เขาจะเลี้ยวนะครับเดี๋ยวผมต้องขึ้นขวาก่อน เห็นไหมดีมากเลยเลี้ยวแล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินแจ๋วไว้คนนี้ respect จริงๆ เอาไปเลยเดี๋ยวให้หินนี่คัน6ล้อนี่แซงไปกัน เดี๋ยวนี้เราค่อยๆไปได้ละ เราจะผ่านโรงงานสามแม่ครัวแล้วนะจ๊ะ นี่นะฮะโรงงานสามแม่ครัว โรงงานทำปลากระป๋องนั่นเอง แคบนะแถวๆเนี้ยเนาะ แม่งแคบมากนะครับ คือแคบจัด อย่าเพิ่งแดงนะมึง นั่นไงเฮียละกูไปละกูไปละ โอ้โหรถเก๋งตามมาไหมตามมานะลูกต่อเนื่องนะฮะ <coughs> ไปเลยจ้า เขาไม่กล้าแซงนะเพราะว่าเขาเห็นข้างหน้ามันรถเก๋งคันนี้นะ ที่เขาไม่แซงเมื่อกี้ก็คือเขาเห็นข้างหน้ามันชลมุนนะคือเขากลัวผมจะขึ้นมาอย่างนี้นะ ทีนี้เราก็ต้องให้ความไว้ใจเขาด้วยการโบกมือให้เขาไปนะครับเขาจะได้ตัดสินใจได้นะครับ บางทีเขาไม่กล้าขึ้นอ่ะ ยิ่งเป็นผู้หญิงยิ่งร้ายนะเนี่ยเห็นไหม ก็ดีนะก็ถือว่าอ่านเกมรถคันหน้าเหมือนกันนะรถเก๋งเมื่อกี้ คือเขาเห็นด้านข้างมันชลมุนนะเขากลัวว่าผมต้องขึ้นแน่นอนเนี่ย เก่งมากเก่งมากนะ อุ้ย นี่ทีมงานเมืองในหมอกนะครับ น้องเอ้ยไม่ใช่ดิรถคุณครูนี่หว่าโอ้โหทีมงานคุณครูนะลำปางนะแหม่ ทีมงานคุณครูนั่นเองนะฮะ รถเมืองในหมอกนะน้องเก่งน้อยร้อยท่านะไปอยู่กับเมืองในหมอกเมื่อเช้าก็โทรคุยกันอยู่นะ รถเมืองในหมอกนี่เขาลานเขาอยู่บนโน่นเลยปลายโน่นเลยนะครับอยู่ที่อำเภอปายโน่นเลย <coughs> เอาละ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวแยกหน้านี้แล้ว New Landmark coming soon นะเขาบอกว่าเป็นแลนด์มาร์คใหม่นะครับเร็วๆนี้นะครับตรงเครื่องบินเนี่ย กำลัง modify กันอยู่นะให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ พ่อตามมายังวะตรงนี้ผมจะอัดขึ้นมอเล็กๆนี่แหละ พ่อตามมายังวะตามมาแล้ว <coughs> ต้องอัดขึ้นเนินนี้หน่อยนึงนะ ใจก่อนนะพี่รถยนต์ใจเย็นๆก่อนนะฮะเดี๋ยวจะให้แซงนะฮะ เดี๋ยวท่านได้แซงนะแต่ท่านใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะ โอ้โหนี่เจ๊เกกะจะพุ่งเลยนะเห็นป่ะ เย็ดเข้เย็ดเข้จริงๆนะครับถ้าผมไม่บีบแตรนี่แกคงพุ่งออกมาเลยอ่ะ แม่เจ้า แม่เจ้าจริงๆนะครับแกดูแต่ทางโน้นนะรถเมื่อกี้ผมเห็นหัวแกหันไปแต่ทางโน้นนะครับ ผมไม่เจ๊แกน่าจะ ไม่เหลียวมองขวาเลยเมื่อกี้โอ้โหยอมนะไม่บีบแตรนี่คงไม่เบรกนะฮะ อะไรกันวะเนี่ย อ้าวแซงได้ก็แซงนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งก่อนรถมานะครับ โอ้ไม่สิ เอาไปเลยไปเลยไปเลย ข้างหน้าลงไปเลย ยาวไปยาวไป เอายาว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 ไปเลยข้างหน้ามันโล่งนะครับ มันเห็นกันอยู่นะถึงจะเป็นเส้นทึบแต่ถ้ามีโอกาส แซงได้ก็แซงนะครับต้องไวด้วยนะอย่าช้านะครับแต่ถ้ามีทางหลวงอยู่ข้างหน้าคือคุณโดน <laughs> แต่ถ้าถามว่าแซงได้ไหมก็แซงได้ถ้ามันโล่งนะครับ แต่มันถามว่ามันเป็นตามกฎหมายแล้วเขาห้ามแซงเส้นทึบเนี่ยแต่ถ้ามันโล่งเหมือนเมื่อกี้ เราก็แซงได้นะครับ แซงไปเลยแซงด้วยความเร็วนะปื๊ดปื๊ดแซงไปเลยให้มันพ้นๆนะครับ แต่ถ้าเกิดมีอุบัติเหตุขึ้นมาก็คือผิดเต็มๆนะครับ หรือถ้าว่ามีการส่องกล้องตำรวจทางหลวงหรือว่าตำรวจดักจับก็คือจบ <laughs> แต่ เขาคงจะไม่ต้อยต้อยต้อยตามรถบรรทุกกันนะถ้ามีโอกาสแซงอะเนาะ ขึ้นช้าอย่างกระเต่าแหมไอ้นี่ก็มาจอดพ้นโค้ง เอาเข้าไปไอ้พ้นโค้งอ่ะพ้นเนิน นะ เอจอมบ่นนะเอจะบ่นอย่างเงี้ยบ่นตลอดทางนะฮะ บ่นไปต่อยหอยเลย รถพยาวันนี่วะ เอ๊ะ เหมือนรถลุงแดงเก่าอะไรคันนี้แต่ไม่ใช่นะครับ นี่สิ ทีมงานพยาวันของเรานั่นเอง <laughs> เอาละเราจะเลี้ยวตรงนี้นะครับที่แพล้นยาง ตอนนี้มันจะเข้ามาพร้อมกันใน3คันนะครับผมพ่อผมแล้วก็รถ ร่วมอีกคันหนึ่งนะครับของบริษัทนี้นะครับ เดี๋ยว ต้องเลือกให้ถูกนะครับเพราะว่าผมจะเอาหิน38ลงถ้ารถ ยางแอสฟัลต์ไม่มาก็โอเคง่ายนะครับ แบบนี้ เราไปทางนี้ได้นะเดี๋ยวผมจะ วนอ้อมไปอย่างนี้นะฮะ วันนี้เขาคงไม่มิกยางนะฮะ เพราะ6ล้อไม่มีรถมารอเลย ผมไปทางนี้ดีกว่า วนอย่างนี้เลย ฝุ่นหน้าฝุ่น วันนี้เขาไม่น่าจะมิกยางกันนะ มันดูเงียบผิดปกติ ฝุ่นนะครับเลยต้องค่อยๆลงนะครับ เราใส่38มาเราวนไปแล้วถอยจ้ำ แล้วก็ดัมง่ายๆนะ ถอยไปดัมได้ง่ายเลยนะถ้าวนมาอย่างนี้ กลิ่นยางหึงเลยเขาก็น่าจะมิกยางกันอยู่นะแต่ว่าคงจะพักเที่ยงอ่ะ หรือไม่ก็ทีมรถ6ล้อที่รอใส่ยางน่าจะขึ้นดอยไปกันหมดละ นี่38ลงตรงโน้นนะฮะ ผมต้องลงไปแกะล็อกนี่ว่ะเดี๋ยวลืมไปนะฝุ่นว่ะ เฮ้ยแมส ห้ามพลาด ห้ามขาดห้ามพลาด เดี๋ยวลงปลดล็อกฝาท้ายกัน ลืม คือถ้าไม่ล็อกนี่คือร่วงอ่ะหินอ่ะ ไปหาที่ปลดหางก่อนนะ เดี๋ยวจอดแอบตรงนู้นก็ได้ วันนี้เขาน่าจะไม่มิกยางนะครับ ดูแล้วมันเงียบมากเลยแพลน ถอยจอดตรงข้างนี้แล้วกัน ล็อกถอยไปเลยนะถอยตรงๆแบบนี้ เราการขว้างหัวเห็นไหมผมไม่ต้องขว้างเยอะเห็นปะ หักพวงมาลัยนิดเดียวเห็นไหม มันดีตรงนี้รับล็อกถอย คือเราไม่ต้องได้เคว้งหัวเยอะนะครับ แต่ถ้าถอยพับ90อย่าไปใช้มันเยอะนะครับ ยางสึกเอา ปลดหางสิจ๊ะ หางลูกนี้มันเป็นหม้อลมเบรก2ชั้นแล้วนะครับนี่คู่กลางนะ แต่มัน ลมหมดมันก็ล็อกนะครับแต่เราไม่ผมไม่ไว้ใจหรอกเนี่ยเห็นป่ะ เป็นหม้อลมเบรก2ชั้นครับแต่เรา ควรจะหนุนล้อไว้ซะ ไม่ต้องไว้ใจอะไรมันมากนะครับ เกิดมันเสียขึ้นมาอุบัติเหตุขึ้นมาไม่ล็อกเนี่ย นี่มั่นใจนะครับนี่ หนุนล้อไว้ก่อน ถึงแม้ว่ามันจะล็อกอยู่นะครับแต่หนุนล้อไว้ก่อน มันยังไงเราก็สบายใจอยู่แล้ว ถ้าเราหนุนล้อ นี่เป็นสายล็อกถอยนะครับ มันไม่ได้ต่อแบบ คือเราใช้ต่อชั่วคราวถ้าจะใช้งานมันนะครับ ผมไม่ได้ต่อเป็นเข้ากับระบบรถ เดี๋ยวรอพ่อดำเดี๋ยวรอรถคันนั้นมาก่อนผมค่อยถอยไปนะ <coughs> พ่อเดินมาน่าจะขึ้นสลักให้ <laughs> วันนี้พ่อช่วยขึ้นสลักให้นะครับไม่ต้องได้ลงรถสบายเลยทีนี้ บินไปด้วย <laughs> นี่เหรอ นี่ แล้วก็ต่อไว้นะฮะ ต่อสายไว้นะครับ ลืมไปสายลมยังไม่ได้ต่อ สายไว้เผื่อได้ใช้นะนี่ต่อเข้ากับไฟถอยนะ ไม่ได้ทำเป็นมาตรฐานนะถ้าไม่ใช้ผมก็เก็บสายไว้เสีย แต่นี่เราต่อไว้ เดี๋ยวอาจจะได้ไปใช้ที่ร้านสอนะไม่ต้องเลี้ยงพวงมาลัยเยอะนะครับ ถ้ามันมีบอกตรงๆผมใช้นะครับถ้าเวลาถอยตรงๆอ่ะถอยแบบถอยทางตรงอะนะ ใช้ไปเลยล็อกถอยอ่ะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปบิดตัวแม่เยอะนะครับไม่ต้องเลี้ยงไปเลี้ยงมานะไม่ต้องโชว์ power กันหรอกถอยไปเลยล็อกไปเลย รถจะได้ไม่เสียนะครับ แต่ถ้าถอยพับ90องศาหรือว่าถอยเลี้ยวถอยเงี้ยไม่ต้องใช้นะแต่ถ้าถอยทางตรงใช้ไปเลย เรา save รถเราดีกว่า โชว์ power นะครับ นี่มาดู ผมไปหาเส้นบินก่อนนะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับภารกิจในวันนี้นะครับ ไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ เอ๊ะเขาเป็นไรแล้วคนนี้ ไม่รู้นะผมไปแล้วนะ โทรตามมาแล้วนะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ